ครับผม
มาตกหลุมรักที่นี่เลยเหรอ
ก็จริงๆ
หรือว่าเรารักไปแล้วเราเรายังไงคุณ
<laughs> ขอให้ได้พูดก่อนหนึ่งทีเพลง
อ่
อ่า
นี้เนี่ยมีชื่อเพลงว่าตกหลุมรักอีกครั้งนะครับผมเป็นเพลงที่เออมันเกิดขึ้นมาในช่วงที่เราแบบโสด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 
า
เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันพอจะมีใครที่ทำให้เราเนี่ยเกิดแบบความรู้สึกตกหลุมรักอีกครั้งได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าแต่งจากชีวิตจริงแต่ง
inspire มาจากไหนคะ
อะไรนะ
จากชีวิตจริงนะตอนนั้น
จากชีวิตเราหรือเปล่า
จริงๆ มันก็ inspire มาจากชีวิตจริงเกือบทุกๆเพลงนะครับผมมี input อกกันมีการให้ input ว่าเออเนี่ยอบอยากทำ develop เพลงนี้เนื้อหาประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือทางทีมเนี่ยแล้วก็ทางแบบโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาเห็นด้วยว่ายังไม่ค่อยมีคนเอาเนื้อหานี้มาใช้อะไรอย่างงี้ใช่ครับผม
จังหวะมันก็เลยพอดีกับ
พอดี
จังหวะมันก็เลยพอดีจริง ๆ แล้วลองไปศึกษาเนื้อหาดูจริงๆนะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นการถามว่าเฮ้ยมันพอจะมีใครสักคนไหมที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดการตกหลุมรักได้อีกครั้งไหม
อันนี้ถามใครอ่ะ ถามเราหรือถาม
มันเป็นเนื้อหาเพลง
อ่า
เออ
มันเป็นเนื้อหาเนื้อหาสำหรับคนโสดว่าเออ
นึกว่าประโยคคำถาม
มันแบบมีใครจะทำให้เราตกหลุมรักได้ไหม
แล้วมีได้คำตอบหรือยังคะ
แล้ว
อะไรนะ
แล้วได้คำตอบหรือยัง
ได้คำตอบหรือยัง
มันก็ได้คำตอบชัดเจนอยู่นะช่วงเนี้ย
เออ
ได้
อ่าใช่อยู่แล้ว
เออ
เออ
นี่น่ะเหรอที่บอกว่าแบบซ่อนอะไรไว้ในเพลงนี้ก็คือนี้เลยเหรอ
ซ่อนอะไร ซ่อนอะไรไว้ในเพลงนี้ผมไม่ได้ซ่อนอะไรเลยนะ คือมันเป็นคำที่แบบ
เออ
มันเป็นคำที่เหมือนกับการที่เราพูดว่าคือนักแต่งเพลงอะครับเขาบอกว่าเราโดดลงไปในหลุมรักครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าจริง ๆ ปกติมันแค่เดินเดินเดินเผลอๆแล้วก็ตกไปเอ๊ะ
เออ
แต่อันนี้มันเป็นความตั้งใจในการที่เราแบบว่าเขาเขียนมาเพื่อที่แบบว่าเออเราตั้งใจโดดลงไปในสิ่งนี้นะแล้วรอวันวันหนึ่งที่จะมีคนเข้ามารับเรา
ก็เลยตั้งใจมาปล่อยเพลงนี้ที่งานนี้เปิดตัวเป็นในฐานะพรีเซนเตอร์ครั้งแรกเลย
ใช่แล้ว ถือว่าเราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะมาร้องเพลงในฐานะ Face of ศศิที่นี่ด้วยเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้ร้องสดครั้งแรกที่งานนี้เลย
เออ
แล้วก็
เออ
มีทุกคนมาช่วยกันร้องด้วย ก็ถือว่าตกใจเหมือนกันที่ทุกบางคนเนี่ยร้องตามกันได้แล้ว
ดีใจไหมดีใจไหมที่ได้มา
ดีใจ
ร่วมร้องเพลงและเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ดีใจครับ เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าชื่นชอบเอ่อที่น่าชื่นชมมากๆเพราะรู้สึกว่าเอ่อโอบกับทางแบรนด์ศศิเนี่ยก็มี passion ที่คล้ายๆกันคือเป็นคนที่ตั้งใจอยากจะหาเอ่อ passion ใหม่ๆให้กับทุกๆคนที่กำลังวิ่งตามหาความฝันแล้วก็เป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ที่สุด
คือคือเป็นพรีเซนเตอร์ beauty ครั้งแรก
ใช่ ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ beauty ครั้งแรกเลย แล้วก็รู้สึกว่า ว้าวเออ
อืม
เออเพลงมันเข้ากับเราด้วยเนาะ
เพลงมันไม่เข้ากับเราแต่ว่ามันแบบหลายคนเขาว่ามันแบบมันเข้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่าอืมมันก็เข้ามั้ง
เออ
เพราะ
อืม
ครับผม
เพราะช่วงนี้คนบอกว่าเราหล่อขึ้นด้วยหรือเปล่า มันก็เลยกลายเป็นว่ามีพรีเซนเตอร์ที่เข้ามา
เออเราก็เลยได้เป็นสาย beauty ครั้งแรก
โอ้ยจริงเหรอก็ดีครับผมก็ยังเข้ามาได้อีกนะครับผมไม่ใช่แค่งานเดียวอย่างเดียวนะครับ งานคู่ก็สามารถรับได้ครับผม
อ๋อ คู่ใครคะ
ขอถามค่ะคู่ใครเหรอคะ
คู่ใครคะ
อะไรนะครับ
คู่ใครเหรอคะ
คู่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 คนที่คุณก็รู้ว่าใครอะครับ
อ่ากล้าพูดชื่อหน่อยกล้าพูดชื่อหน่อย
ไม่รู้ไม่รู้
อะไรนะ
ไม่รู้ไม่รู้
กล้าพูดชื่อหน่อย
ก็ <laughs> คุณเลดี้ปรางเนี่ย
เออ เออ
จ้างได้เลย
จ้างได้เลย ผมยินดีอยู่แล้ว คือผมออกงานคู่ได้เลยเออ
เออ ไม่ลุกหลิก
ไม่หลุกหลิกไม่อะไรเลย
จะไม่โป๊กกันเลยใช่ไหม
อืม
ถ้าออกงานคู่จะไม่โป๊กันใช่ไหม
เขาไม่โป๊ะผม เขาไม่โป๊ะผมก็ไม่โป๊ะ
เออแต่เขาเขาโป๊ะ
แต่ล่าสุดคือเขาโป๊ะแล้วไง
ครับโป๊ะไง
อ่า
เออ
ผมก็ยอมรับนะตรงนี้ไง
ยังไงแฟนแฟนแฟนคือยังไง
แล้วเราแล้วเราดีใจไหมเออเขาพูดว่าแฟนเขาพูดว่า
อะไรนะ
แฟนอ่ะ
เขาไม่ได้พูดนะมีพี่ไปแซวเขานะบอกว่านี่แล้วเขาก็เผลอ
แฟน
เขาพูดเองจ้
ตอบไปอะ
อ่ะหรือ
เออ
า
เออหรือเราจะพูดเองว่าเขาเป็นแฟน
เออ
ยังไม่ได้พูดคำนั้นดีกว่า
อ๋อ
ยังไม่ได้ใช้คำนั้นเดี๋ยววันนั้นใช้คำอ่าเดี๋ยววันไหนใช้คำนั้นเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าพร้อมกัน
แล้วใช้คำอะไรอ่ะ
เออ
กลัวหลุด
แล้วใช้คำว่าอะไรอ่ะ
อะไรนะ เราใช้เป็นคนที่กำลังศึกษาดูใจพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆอยู่
แต่แต่แฟนๆเข้าใจผิดคิดว่าเพลงตกหลุมรักเนี่ยมันได้แรงบันดาลใจมาจากปางแน่นอน
จริงๆแล้วอยากให้ศึกษาเนื้อหาข้างในจริงๆ
เออ
เออ
คือมันไม่ได้พูดถึงว่าคนแบบรักหรืออะไรอย่างนี้เลยแต่ว่ามันแค่หาว่าจะมีใครสักคนไหมคือนานนะฉันก็รอนะฉันไม่ใช่แค่อยากจะคบไปวันๆนะฉันจริงใจนะใช
เออ
เออแสดงว่าทุกคน
่
แล้วแล้วจริงแล้วจริงใจใช่ไหมคนนี้คนนี้จริงใจไหม
เนื้อเนื้อหามันบีบคั้นให้เร่งเร่งว่าเออต้องได้สถานะ
จริงใจ
เออ
จริงใจคือผมจริงใจสุดๆเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้มีแค่เพลงนี้เพลงเดียวนะผม
เออ
อ๋อ
cooking เพลงอีก เยอะแยะมากมายปีนี้ผมจะปล่อย อี พี ออกมาแล้วทุกคนจะได้เห็นว่าการเดินทางความรักของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เออ แล้วมีมีเพลงให้เขาไหมล่ะ
แล้วกับปางนี่จริงใจไหมกับปางนี่จริงใจไหม
จริงใจสุดๆผมไม่เคยพูดนะว่าผมไม่จริงใจผมจริงใจในทุกๆ
ไม่
โอบ
เออ
ครั้งที่ผมมีความรัก
ให้เขาได้ฟังเพลงยัง
เขาฟังเป็นคนแรกๆครับ
แล้วเราได้อธิบายกับคำเมื่อกี้ที่เราอธิบายไปเออความเป็นมาไหม
เออ
เนื้อหา
เขาน่าจะเข้าใจเนื้อหาเลย
เออ
อ๋อเขาไม่ได้
ใช่
เพราะเขาเป็นจิ๊กซอว์เพราะเขาเป็นจิ๊กซอว์ส่วนหนึ่งเป็นจิ๊กซอว์ของเพลง
เข้าใจผิดใช่ไหม
เขาเป็น
นี้
inspiration ส่วนหนึ่งแล้วกัน
เออ
อ่า
ก็คือแล้วมัน
ได้เห็น react เขาไหมหลังๆที่เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาบอกอะไรบ้าง
เขาก็
เขาก็สะบัดผมไปมา
ใช่ ต้องลองไปถามเขาดูนะว่าเขาฟังแล้วเขารู้สึกไงบ้างผมก็ยังไม่ได้เห็นว่าแบบเวลาเขาพูดต่อหน้าพี่ๆเขาพูดกันยังไง
เออ อืม ยัง
เออ
เขาบอกว่าเขาคุยกับเราคนเดียวคุยกับเราคนเดียวแล้วก็ห้ามคนอื่นจีบแล้ว
เออเรารู้สึกยัง
อ่า
เขาแสดงตัวแล้ว
ไงบ้าง
แสดงตัวเลยเหรอครับ
เออว่าห้าม
ใช่
คือผมก็พูดไปตั้งแต่คราวที่แล้วไงว่าผมไม่จีบใครแล้ว
คนอื่นจีบ
เออ
เออ
ไม่คือเขาก็ชัดเจนว่าให้เราจีบได้คนเดียวไง
อ่าเราก็ไม่ได้จีบใครแล้วเลย
เออ
แล้วเราต้อง
เออ
เออ
ทำคะแนนหนักขนาดไหนถึงจะแบบ
เขาก็จีบเขาคนเดียว
อะไรนะแล้ว
เราต้องทำคะแนนหนักถึงขนาดไหนถึงจะว่าให้เขาตกลงปรงใจเออ
ผมไม่ได้ต้องทำคะแนนหนักขนาดไหนคือเป็นตัวเองเป็นธรรมชาติให้ได้มากที่สุดแล้วก็แบบว่าดูแล take care กันในทุกวันนี้ก็โอเคแล้วมีความสุขในทุกวันสร้างรอยยิ้มให้เขาเขาสร้าง
หรอแล้วก็
เออ
รอยยิ้มให้กับผม
แล้วก็เป็นช่างภาพส่วนตัวให้เขาด้วย
เอามันขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ
เ
เออ
ผลงานมันประจักษ์อยู่ว่าการถ่ายรูปของผมเนี่ยมันไม่ใช่เล่นๆนะครับทุกคน
ออ เออ
นี
แต่มั
่
ใช่ไหมล่ะ
นโป๊ะไหมมันโป๊ะไหมสำหรับเราคิดว่ามันโป๊ะไหม
มันโป๊ะ ไอ้โป๊ะมันก็ว่าเรื่องมันโป๊ะ
เออไหนจะ
เออ
ห้ามใส่แว่นแล้วห้ามใส่แว่น
ไหนจะแว่นไหนจะอะไรอีก
ผมไม่ใส่แล้วนะแว่นอ่ะ
เออ
เห็นไหมมีแต่เขาที่ใส่แต่ผมไม่ใส่แล้วผมเลิกใส่แล้วแว่น
เออ แล้วเมื่อไหร่ภาพคู่จะมาจ๊ะ
เออเดี๋ยวต้องรอชมแล้วกันว่ามันจะมาเมื่อไหร่มันยังไม่ถึงเวลายังไม่รู้เมื่อไหร่ด้วย
แล้วเวลามันถึงเมื่อไหร่จ๊ะแฟนๆอ่ะอย่างพี่เนี่ยเชียร์สุดใจ
อุ้ย
ได้
ยังไงเรา
เชียร์สุดใจเลยเหรอทุกคนเข้าใจว่าทุกคนก็เชียร์สุดใจแล้วก็อยากเห็นภาพคู่ เอ่อเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะมาเมื่อไหร่แต่ไว้มันมีถ่ายไว้อยู่แล้ว
มี มีแล้วมีแล้วแต่ยังไม่ลง
มีถ่ายไว้อยู่แล้วยังไม่ลงก็บอกแล้วว่าให้แม่ดู
เออ เออ
ไปถามแม่เลยแม่ได้ดูคนเดียว
เออแล้วแม่แม่เห็นภาพคู่แล้วเป็นไงแม่รู้สึกไงบ้าง
เออ
แม่ก็รู้สึกว่า โว้
เออ
เออ
เออโว้เลยเหรอ
โอ้ แม่
ไอ้หนุ่มนี่มันเอาเรื่องไว้แม่บอก
เออ
แม่พูดแบบว่าไอ้หนุ่มคนนี้ลูกเขยแน่ๆเลย
ครับ เฮ้ย
เฮ้ย
อียัง
ไม่เขาก็แซวเฉยๆบอกว่าแหม
อ๋อเขาแซวเปล่าแซว
เขาแค่แซวเขาแค่บอกว่าเธอไปแบบ หลอกอะไรเขาเขาถึงมาหลงกลเธอเนี่ย
เออ
ใช่
นี้เราดู happy
ผมไม่ผิดปกตินะ ผม happy สดใสเป็นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีช่วงห่อเหี่ยวของชีวิตบ้าง
เฮ้ย
มันอาจจะมีช่วงช่วงนี้เป็นช่วงเบ่งบานใช่เพราะว่าก่อนหน้าจะห่อเหี่ยวผมก็เบ่งบานนะ
เออ โอ้
ใช้คำว่าเบิกบาน
เออเบิกบานเบิกบานเบิกบาน
เบิกบานเบิกบานเบิกบาน
ขอถามสถานะเลยตอนนี้ก็หลายๆคนก็รู้แล้วแต่ว่าอยากฟังจากปากผมว่าตอนเนี้ยให้สถานะกับปางว่าอะไร
เบิกบาน โหยจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ศึกษากันอยู่นี่แหละครับก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็พยายามศึกษากันอยู่ให้ได้มากที่สุดคืออย่างที่บอกเนาะว่าเราไม่ได้อยากเร่งรีบอะไรให้แบบ เอ่ออย่างที่เนื้อเพลงบอกนะครับ
นี่
ฉันจริงใจจริงๆไม่ได้คบไปแค่วันๆ
เออ
เออ
มองกันก็คือมองให้นานๆใช่
นี่
แต่
อย่า
ติดต่อ
ถ้าคนอื่นเขาจะบอกว่าเป็นแฟนเราก็ไม่ติดใช่ไหม
อะไรนะ
ถ้าคนอื่นเขาจะบอกว่าเป็นแฟนเราติดปะ
ผมไม่สามารถไปแบบว่าบอกคนหลายๆคนว่าเอ้ยผมยังไม่ได้เป็นแฟนหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เดี๋ยววันหนึ่งที่เป็น official เนี่ยเดี๋ยวผมทุกคนก็รู้เองอะไรอย่างงี้
เออ
แต่ก็ไม่ได้ห้าม
หรือว่าให้พวกพี่เรียกได้
อะไรนะ
หรือว่าพวกพี่อยากจะคิดอะไรก็ได้
แต่ก็ไม่ได้ห้าม
พวกพี่อยากจะคิดอะไรผมห้ามความคิดพวกพี่ไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
ก็คือพาดหัวเป็นแฟนได้เลย
เออมาแฟนได้ไหม
เอางั้นเลยเหรออย่าเพิ่งอย่าง
ไหม
เออ
นั้นนะเดี๋ยวคนเข้าใจผิดอย่าเพิ่งเป็นอย่างนั้นนะ
เออเออเออ
คือเราก็พยายามศึกษากันอยู่ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวมันมีผลกลับมาเดี๋ยวมันจะมี
อ่า เออ
อ๋อ
หลายๆคนกลับมาเร่งรัด
เป็นเฟนเนาะ
เออเดี๋ยวมันจะมีหลายคนกลับมาเร่งรัดเขาว่าเฮ้ยทำไมเขาตอบอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเกิดภาพเหตุการณ์แบบนั้นอย่ากดดันกันดีกว่า
ปางมีบอกป่าว่าให้เราพูดก่อนอะไรอย่างเงี้ยมีปาปางมีบอกว่าให้เราพูดก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ ไม่มีเพราะยังไม่ได้ตกลงกันไง
เออ
อ่า
จะตกลงกันทริปไหนอะ
อะไรนะ
จะตกลงกันทริปไหนอะ
เออ
ยังไม่ได้มีทริปเร็วๆนี้เลย
กี่โมงกี่โมง
ตกลงกันกี่โมงยังไม่ได้ตกลงกันเลยยังไม่ได้มีการตกลงอะไรกันเลยยังไม่มีการพูดขอหรือยังไม่ได้มีการตอบรับอะไรทั้งสิ้นเลยนะ
เออ หรือว่ารอเพลงใหม่นะเพลงใหม่ก็มีปางอยู่ในนั้นนี่มั้ง
เออเดี๋ยวรอดูเลยมันจะมีอันนี้เป็นเพลงที่แบบว่าในระดับหนึ่งใช่ไหมตามหาความรักว่าพอจะมีใครใหม่ไหมเดี๋ยวรอดูมี
เออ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 
อ๋อนี่ปูเป็นซีรีส์เหรอ
ข้างรักกว่านี้อีก เดี๋ยวจะมีข้างรักกว่านี้อีกคอย
เออ
โอ
ดูแล้วกันเออ
เออ้แต่พี่เจี๊ยบพี่บอยเขาก็แบบสุดเลยนะเชียร์เราถึงขั้นสุดเลยนะ
พี่เจี๊ยบพี่บอยเนี่ย พี่บอยพี่เจี๊ยบนี่คือสร้างงานสร้างอาชีพมากๆผัวเมียคู่นี้
โอ้โห
โอ้ยผัวเมียเลยเหรอ
เลยเหรอ
ใช่สุดๆเลยแล้วเขาก็รู้ตัวด้วยแต่เขาชอบทำ
เออ
เออ
ใช่เขาบอกว่าพี่ก็พูดเล่นๆไม่ได้คิดว่าจะเป็นข่าวขนาดนั้นหรอก
อ๋อ
พี่เล่นไปพูดคำอะไรเท่าแก่อะไรก็ไม่รู้นะนะ
เออเออเออ
เออ
เป็นเรื่องเป็นราวเลยอะไรเงี้ยใช่คือคนไม่อยากให้คนแบบเดี๋ยวไปคาดหวังอะไรกันอย่างนี้คือบางทีเออก็จะมีแบบการแบบ พาดหัวข่าวแบบจากที่ไหนก็ไม่รู้บอกว่าเออเนี่ยเขาขอกันแต่งงานแล้วมีเท่ากงเท่าแก่ด้วยใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปอะไรกันแบบนั้นเรากดดัน
เขาแค่จองตัวเฉยๆเนาะ
ใช่เขาแค่พูดไว้เฉยเปิ่นแบบเกริ่นๆไว้
เออ
อ่า
เออแล้วเราก็ยินดีให้เขาจองตัวไว้
อ่า คือถ้ามันโอเคถึงระดับนั้นผมก็แบบว่าไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วแค่ให้มันถึงเวลาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แค่ให้เลื่อนสถานะเป็นแฟนก่อนเนาะ
แค่ให้ถึงสถานะเป็นแฟนก่อน
<laughs> อืม
เอาเท่านี้ก่อนนะ
โอเคไหมครับโอเคขอบคุณ